โรงพยาบาลชนบทเล็กๆ ท่ามกลางสายหมอกของเช้าวันจันทร์ กลิ่นยาฆ่าเชื้อลอยปะปนกับกลิ่นฝนเก่าๆจากหน้าต่างเปิดแง้ม เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ ตึกตึกตึก เด็กหญิงร่างเล็กในชุดนักเรียนเปื้อนฝุ่นดินและเหงื่อ นั่งกอดกระเป๋านักเรียนไว้แน่นบนเตียงตรวจกุมารเวช ใบหน้าเธอซีดเซียว ดวงตาแดงก่ำแต่เงียบ เงียบจนน่าขนลุก หมอหญิงกลางคนเปิดแฟ้มเอกสารช้าๆ เธอขมวดคิ้ว มือที่ถือแฟ้มสั่นเล็กน้อย ผลอัลตราซาวด์ยืนยันแล้ว เสียงเธอเบาราวกระซิบ แต่มันดังพอจะทำให้บรรยากาศในห้องเย็นเยียบ เด็กหญิงอายุ 12 ตั้งครรภ์เกือบ 5 เดือน หมอนั่งนิ่งน้ำตาคลอเบ้า ใครทำเธอ ใคร เด็กหญิงไม่ตอบ เธอเพียงก้มหน้าลง มือข้างหนึ่งลูบหน้าท้องเบาๆ หนูขอโทษค่ะ หนูไม่อยากให้เขาตาย คำพูดนั้นเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ ใครคือเขา หมอถามเบาๆ เสียงลมหายใจของเด็กสาวสั่นเครือ เขาไม่ใช่พ่อหนูค่ะ แต่เขาบอกว่าหนูเป็นคนเดียวที่เขารัก ในวินาทีนั้น เสียงกรีดร้องบางอย่างดังขึ้นจากด้านนอกห้อง หมอสะดุ้งเธอรีบวิ่งออกไปดู เด็กหญิงลุกขึ้นช้าๆ เดินตามหลังหมอไป แต่ก่อนจะถึงประตูเธอหยุดหันกลับมามองเตียงที่เธอนั่งอยู่เมื่อครู่ และกระซิบเสียงเบา แม่เคยบอกว่าถ้าเรารักใครต้องยอมทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตของตัวเอง เสียงนั่นไม่ใช่เสียงของเด็ก 12 เลย มันลึกหนักและเย็นชาอย่างบอกไม่ถูก ห้องตรวจกุมารเวชยังคงมีไออุ่นของบางสิ่งหลงเหลืออยู่ บางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในร่างกายเล็กๆของเด็กคนนั้น เสียงฝีเท้าของหมอดังสะท้อนในโถงทางเดินแคบๆ ไฟนีออนบนเพดานกระพริบถี่ แสงกระพริบกระพริบนั้นทำให้ทุกอย่างดูหลอนผิดปกติ เมื่อหมอวิ่งไปถึงหน้าห้องฉุกเฉิน เธอพบเจ้าหน้าที่พยาบาลสองคนยืนแข็งทื่อ ริมหน้าต่างมีชายคนหนึ่งกำลังดิ้นรน เขาถูกใส่กุญแจมือติดกับเตียง แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ปล่อยกูออกไปกูต้องไปหาเธอเขาตะโกน ดวงตาแดงก่ำน้ำลายไหลย้อยจากมุมปาก เขาไม่สนว่าใครจะมองเห็น ไม่สนว่าคำพูดของเขานั้นส่อถึงอะไร หมอเบือนหน้าหนีแล้วถามพยาบาลเบาๆ เขาเป็นใคร พยาบาลตอบเสียงสั่น เขามาส่งเด็กหญิงคนนั้นเมื่อเช้าบอกว่าเป็นลุง แล้วตอนนี้ทำไม พยาบาลกลืนน้ำลาย พอเราบอกว่าเด็กท้องเขาก็คลั่งหัวเราะ แล้วร้องว่าลูกของฉัน ขณะเดียวกัน เด็กหญิงยังยืนอยู่หน้าห้องตรวจ เธอไม่ขยับแม้แต่นิดดวงตาเหม่อลอย เหมือนจมลึกอยู่ในโลกที่ไม่มีใครเข้าไปถึงได้ เธอพูดกับตัวเองเบาช้า หนูบอกเขาแล้วว่าอย่าทำ หนูเจ็บ แต่เขาบอกว่ามันคือความรัก หมอที่ได้ยินคำพูดนั้น หยุดนิ่ง เธอหันกลับไปมองเด็กหญิงช้าๆ แล้วเธอก็สังเกตเห็นบางอย่าง ที่ข้อมือของเด็กหญิงมีรอยช้ำลึกม่วงคล้ำเป็นรูปนิ้วมือ มือหมอเริ่มสั่น ใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดเจนในหู ตึกตึกตึก เด็กหญิงหันมาช้าๆ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเธอ หมอครับ หนูจะเป็นแม่ที่ดี หนูสัญญา เงียบ หมอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน คำถามเดียวที่สะท้อนอยู่ในหัวเธอคือ ใครปลูกฝังสิ่งนี้ลงในใจของเด็กอายุแค่ 12 ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องของชายคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ตามมาด้วยเสียงสิ่งของแตกกระจาย หมอรีบหันกลับ แต่สิ่งที่เธอเห็น คือลูกตาของชายคนนั้นมองมาที่เธอ โดยไม่มีแม้แต่ความสำนึก เขายิ้มและพูดเบาๆ เธอคือของฉันและลูกเราจะเป็นของฉันตลอดไป เสียงหัวเราะต่ำๆของชายคนนั้นดังก้องไปทั่วโถงทางเดิน มันไม่ใช่เสียงของคนสำนึกผิด แต่มันคือเสียงของผู้ล่า ที่ภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาครอบครอง พยาบาลคนหนึ่งสะอื้นเบาๆ เธอหันหน้าหนีไม่กล้าสบตาชายตรงหน้าอีก แม้เขาจะถูกล่ามติดกับเตียงเหล็กแน่นหนา แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกกลับคืบคลานเข้ามาไม่หยุด หมอเดินช้าๆกลับไปหาเด็กหญิง เธอย่อตัวลงจับมือเล็กๆคู่นั้น มือที่ควรได้จับตุ๊กตาไม่ใช่ผ่านเรื่องเลวร้ายแบบนี้ ลูกเอ๋ยหนูอยากให้หมอช่วยยังไง บอกหมอได้นะ น้ำเสียงหมอนุ่มนวลแต่ข้างในเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เด็กหญิงกระพริบตาช้าๆ น้ำตาเม็ดใสหยดลงบนมือหมอ ก่อนที่เธอจะพูดคำหนึ่ง ที่ทำให้หัวใจหมอแทบหยุดเต้น ช่วยเขาไว้อย่าให้เขาตาย หนูรักเขา เงียบ หมอไม่เข้าใจในวินาทีนั้น ใครกันที่เด็กคนนี้เรียกว่าเขา คือคนร้ายหรือคือเด็กในท้อง แต่ก่อนจะได้ถามอะไรต่อ เสียงไซเรนรถตำรวจดังขึ้นจากหน้าทางเข้าโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่3คนวิ่งเข้ามา ในมือถือแฟ้มภาพถ่ายและหมายจับ หนึ่งในนั้นกระซิบกับหมอ เขาชื่อไตรภพมีประวัติคดีพรากผู้เยาว์เคยหลบหนีการจับกุมมาแล้ว3ครั้ง หมอหลับตาแน่นหัวใจเต้นแรง เพราะตอนเธอเปิดแฟ้มประวัติของเด็กหญิงคนนั้นเมื่อตอนเช้า ชื่อผู้ปกครองที่ลงทะเบียนไว้คือ ไตรภพ แสดงว่า เขาวางแผนทุกอย่างมานาน ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเด็กในโรงเรียน ตั้งแต่พาเธอหนี ตั้งแต่หลอกว่าเป็นลุง และตอนนี้ เด็กหญิงยังคงเชื่อว่าเขาคือรักแท้ของเธอ เงาแสงแดดยามสายส่องลอดหน้าต่างเข้ามา จับที่ใบหน้าของเด็กหญิง ใบหน้าที่ไร้เดียงสาแต่เต็มไปด้วยบาดแผลในใจ เธอหันไปมองชายที่ถูกจับล่ามไว้ แล้วพูดเบาๆ จนหมอแทบหายใจไม่ออก ถ้าหนูพูดความจริง เขาจะเกลียดหนูไหมคะ หมอเงียบหัวใจเธอกระตุกเหมือนถูกบีบ เสียงคำถามของเด็กหญิงยังดังก้องในหัว เขาจะเกลียดหนูไหมคะ ถ้าหนูพูดความจริง หมอสูดลมหายใจลึกพยายามควบคุมอารมณ์ เธอรู้ว่าตอนนี้ ความจริงคือมีดสองคม มันอาจช่วยเยียวยาหรือทำลายเธอได้หมดทั้งชีวิต เธอกุมมือเด็กหญิงแน่นขึ้น ไม่ลูกไม่มีใครควรเกลียดหนู โดยเฉพาะถ้าสิ่งที่หนูพูด คือความจริง เด็กหญิงกัดริมฝีปาก ดวงตาสั่นไหว แล้วเธอก็หลับตาแน่นเหมือนกำลังขุดลึกลงไปในความทรงจำ ความทรงจำที่ไม่ควรมีในวัยเพียง 12 เขาบอกว่าแม่หนูไม่ต้องการหนูแล้ว เขาบอกว่าโลกภายนอกโหดร้าย แต่เขาจะปกป้องหนู เสียงเด็กหญิงเริ่มสั่นเหมือนใกล้จะหายใจไม่ออก หนูเชื่อเขา หนูยอมไปกับเขา ยอมให้เขาทำทุกอย่าง เพราะหนูไม่มีใครแล้ว หมอหลับตาลงน้ำตาไหลเงียบๆ บาดแผลที่มองไม่เห็นกลับลึกกว่าแผลที่ร่างกายหลายเท่า เด็กหญิงคนนี้ถูกล้างสมอง ถูกทำให้เชื่อว่าความรักคือความเจ็บปวด ทันใดนั้น เสียงโกลาหลดังขึ้นจากห้องขังด้านใน เจ้าหน้าที่สองคนตะโกนลั่น เขากัดลิ้นตัวเอง หมอรีบลุกขึ้น เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นดังตึงๆไปตามทางเดิน เด็กหญิงยืนนิ่งอยู่กับที่ดวงตาเบิกกว้าง เธอพึมพำเบาๆแทบไม่ได้ยิน เขาบอกว่าถ้าวันหนึ่งถูกจับ เขาจะตายดีกว่าให้คนอื่นพรากเราจากกัน หมอวิ่งเข้าไปในห้องขัง เลือดไหลนองเต็มพื้น ชายคนนั้นนอนตัวกระตุกตาเหลือกปากอ้าเลือดไหลทะลักออกมาไม่หยุด เจ้าหน้าที่พยายามห้ามเลือด แต่เขาไม่ขัดขืนกลับจ้องหมอเขม็ง ก่อนจะหัวเราะเลือดกระเด็นติดฟัน แล้วพูดเสียงแผ่ว ถึงผมตายแต่ลูกของเราจะอยู่ในตัวเธอตลอดไป หมอยืนแข็ง รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายคำว่าลูกของเราดังก้องในหัว เงาของความสยดสยองกำลังกลืนกินทุกคนในโรงพยาบาลแห่งนี้ ไม่มีใครเตรียมใจไว้ได้กับความจริงที่บิดเบี้ยวขนาดนี้ และในอีกมุมหนึ่ง เด็กหญิงวัย 12 เดินไปยังหน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าที่เริ่มมืดลงทั้งที่ยังเป็นกลางวัน เธอยกมือขึ้นลูบท้องตัวเองเบาๆ ก่อนจะพูดชัดเจน แต่นิ่งเยือก ไม่เป็นไรนะลูก ถึงพ่อจะไม่อยู่แล้ว แต่หนูจะเลี้ยงลูกแทนเขาเอง เสียงฝนเริ่มโปรยลงมาช้าๆ หยดน้ำกระทบกระจกหน้าต่าง เป็นจังหวะ ปะปะปะเหมือนเสียงหัวใจที่ค่อยๆเต้นช้าลง ภายในห้องขัง ชายคนนั้นหมดสติร่างไร้สติของเขาถูกหามขึ้นเตียงพยาบาล เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจแต่สัญญาณชีพค่อยๆ จางหาย เสียงเครื่องวัดชีพจรดังยาว ปี๊ดเดเด็กเดเด็กเดเด็ก ทุกคนในห้องนิ่งเงียบ ไม่มีใครพูดอะไรสักคำ แม้แต่หมอเองก็รู้สึกเหมือนเพิ่งเห็นปีศาจตายต่อหน้า แต่แทนที่จะโล่งใจ มันกลับทิ้งความว่างเปล่าหนักอึ้งไว้ในอากาศ หมอเดินออกมาช้าๆ เธอหันไปมองเด็กหญิง ที่ยังคงยืนอยู่ตรงเดิม รอยยิ้มบางๆยังติดอยู่ที่มุมปาก เขาไม่เจ็บแล้วใช่ไหมคะ เสียงของเธอใสแต่แฝงความผิดปกติบางอย่าง เหมือนคนที่ไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับพวกเราอีกต่อไปแล้ว หมอก้มลง จับไหล่เธอเบาๆ ลูกฟังหมอนะ สิ่งที่เขาทำมันผิด หนูไม่ต้องแบกรับสิ่งนั้นคนเดียว เด็กหญิงส่ายหน้าเบาๆ เธอพูดช้าๆชัดๆ หนูเลือกเอง เขาไม่เคยบังคับ หนูเต็มใจ คำว่า เต็มใจ หล่นลงมากลางใจของหมอเหมือนก้อนหินที่ถล่มใส่หัวใจ เด็กคนนี้ถูกปลูกฝังมาจนลึกเกินไป จนเธอไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเองคือเหยื่อ หมอรู้ในวินาทีนั้น การรักษาร่างกายไม่เพียงพออีกต่อไป เด็กหญิงคนนี้ต้องการมากกว่ายาต้องการมากกว่าการเยียวยา เธอต้องการคืนความเป็นมนุษย์ ทันใดนั้น เสียงประตูห้องฉุกเฉินเปิดขึ้น หญิงสาวร่างผอมหน้าซีดเผือดเดินเข้ามา ดวงตาของเธอแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตา ลูกลูกแม่ เด็กหญิงชะงัก หันไปมองหญิงคนนั้น ดวงตาเบิกกว้างแล้วถอยหลังหนึ่งก้าว แม่เหรอ หญิงคนนั้นพยักหน้า แม่ขอโทษ แม่ตามหาลูกตลอด เขาบอกว่าลูกตายแล้ว เด็กหญิงไม่พูดอะไร เธอแค่มองนานมาก นานจนบรรยากาศในห้องตึงเครียด แล้วเธอก็พูดขึ้นเบาๆ เสียงที่ไม่ใช่เสียงของเด็กอีกต่อไป แล้วแม่จะยอมรับลูกของเขาเหมือนที่แม่รับหนูไหมคะ ภายในห้องฉุกเฉิน บรรยากาศหนาวเย็นแม้ไม่มีเครื่องปรับอากาศทำงาน เสียงเครื่องวัดชีพจรของชายผู้ล่วงลับหยุดลงแล้ว ร่างของเขาถูกคลุมด้วยผ้าขาว เหลือเพียงความเงียบและคำถามที่ไม่มีใครกล้าถาม เด็กหญิงวัย 12 ยืนอยู่กลางห้อง ตรงหน้าเธอคือหญิงสาวผู้อ้างตัวว่าเป็นแม่แท้ๆของเธอ น้ำตาของทั้งสองไหล แต่ไม่มีใครเข้าไปกอดไม่มีใครร้องไห้ออกเสียง ลูก เสียงของแม่เบาเหมือนสายลม หนูยังจำแม่ได้ไหม เด็กหญิงส่ายหน้า เขาบอกว่าแม่ทิ้งหนูไปกับคนอื่น ว่าแม่ไม่รักหนู หญิงสาวทรุดลงกับพื้นทันที เธอร้องไห้เสียงแหบพร่า ไม่จริงเลยลูก แม่โดนเขาพาหนูไปจากอก แม่แจ้งความทุกที่ แม่พยายาม เด็กหญิงก้มหน้าลง เสียงเธอเยือกเย็น เหมือนเด็กที่โตเกินวัย เขาไม่เคยตีหนู เขาทำอาหารให้ เขากอดหนูทุกคืน เขาร้องเพลงให้หนูฟังเวลาฝนตก แต่เขาทำร้ายหนู หมอพูดขึ้น เธอยืนอยู่ข้างๆทั้งสอง สายตาแน่วแน่แต่เปียกชื้นด้วยน้ำตา เขาไม่ได้รักหนู เขาครอบครองหนู เขาขโมยวัยเด็กของหนูไป เด็กหญิงเงียบ เสียงฝนจากนอกหน้าต่างเริ่มตกหนักขึ้น เหมือนเสียงโลกทั้งใบร้องไห้ แม่เอื้อมมือไปข้างหน้า กลับบ้านกับแม่นะลูก ให้แม่เริ่มต้นใหม่กับหนู ให้แม่ดูแลหลานของแม่ด้วยก็ได้ เด็กหญิงเงยหน้ามาช้าๆ เธอจ้องตาแม่นานมาก ก่อนจะพูดคำที่ไม่มีใครคาดคิด หนูจะให้เขาอยู่ แม่สะอื้น หมอหลับตาแน่น แต่เด็กหญิงพูดต่อ เสียงเธอเปลี่ยน สั่นเครือเต็มไปด้วยความกลัวที่ถูกกักไว้ หนูไม่อยากให้เขาเป็นแบบพ่อของเขา หนูไม่อยากให้เขารู้ว่าเขามาจากอะไรที่น่ากลัวแบบนี้ หมอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ เธอนั่งลงข้างๆเด็กหญิงจับมือเธอเบาๆ หนูมีสิทธิ์เลือกว่าชีวิตของหนูกับลูกจะเป็นยังไงต่อไป ไม่มีใคร ไม่มีใครอีกแล้ว จะมาบอกหนูว่าต้องทำอะไร เด็กหญิงกอดกระเป๋าแน่น ใบหน้าเล็กๆเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความกลัว ความหวัง และความเสียใจ เธอพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะเดินเข้าไปกอดแม่